ผมพอสองสร้างหนองเก่าครับ ใบดุนครับ ใบดุนงบประหยัดครับผม
แป๊บ
หัวสีดหักครับ ข้อหัวสีดหักก็กาวฮ้อนหยอดครับผม เบิ่งใบดุน โอ้ ไทยผลิตดีๆ ครับ เบิ่งดีครับ แต่ที่ทวนตัวคันนี้ดิ
ปาดกล้องแล้วเหรอบ่
เบิ่งครับ เบิ่งดีๆ ครับ
ใส่บ่ได้
หัวสีดหักครับ
ปาดแต่ใส่บ่ได้
กาวฮ้อนใส่แล้วก็แฟบใส่ครับ
โอ้ย
อันนี้หัวจุกขาด
นี่โดดครับ
ปาดแล้วบ่าดแต่ใส่บ่ได้
ป
ใส่
โอ้
ใบดุนงบประหยัดครับ กำลังสร้างครับตอนนี้ โอ้ แน่นอนของเพิ่นไหม หัวคิดดีได้ไหม โอ้
งานบ้านมา
กระดาษจิบหายเลย โอ้ย พุ่นนะครับ ตึงปากเป่าพร้อม โอ้ เพิ่นนี่เป็นคนหัวดีได้หมอนี่
งานบ้านมาบ่
สังเกตเบิ่งหน้าตาที่ละว่าครับ ตึงเครียดขนาดเด้อ ย่านบ่ได้ขี่ครับผม
ให้ก่อนแกะนี่
นะ โอ้ เดี๋ยวเด้ครับ
อุ้ย เยี่ยเลยครับ คือ
เดี๋ยวเด้ครับ ที่แรกเดี๋ยวแล้วบัดนี้ไปใส่ข้อกองเดียดเนี่ยอะไรไปหักอีก
ที่แรกว่าสิถอดท่อ
เออ ตอนแรก
โอ้
ถอดท่อ
บวกมันจะพาไง
บ่ถอด
ใบดุนครับ ใบดุน
แกะครับ
ตอน
ที่แรกนึกว่าเฟรมเลยที
เอาแม่กันนี่มันเบื่อ
ยอดกาวได้ขนาดเลยครับ ผมย่านเนี่ยต้องไปในหูมัน หูตัน
นึกว่าเฟรม ที่แรกนึกว่าเฟรม